ขอเจริญพร ท่าน ผู้รับฟัง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เนื่อง ใน อภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดประทานพระรูปและลายพระหัตถ์เชิญ พุทธศาสนสุภาษิตว่าศรัทธาสาธุ ปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จดังนั้น อาตมาภาพพระเทพวชิรเวที เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย จึงขออัญเชิญขยายความพุทธศาสนสุภาษิต นี้ เพื่อให้ท่านสาธุชนญาติโยมที่ได้รับฟัง อยู่ณขณะนี้ ว่า คำว่าศรัทธาก็คือความเชื่อ นะ ความเชื่อ สาธุ ก็คือยังประโยชน์ให้สำเร็จ ปฏิทิตาก็คือการตั้งไว้มั่น นั้น รวมความก็คือศรัทธาที่ที่ตั้งไว้มั่นหรือตั้งไว้ดีแล้ว ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อผู้ มีศรัทธาตั้งมั่นนั่นเอง ฉะนั้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องมีความประสงค์ว่า ท่านทั้งหลาย หก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะไปจะพ้นแล้ว สิ่งใดที่ท่าน ไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่ท่านอยากแก้ไข ขอให้ท่านน้อมนำ พุทธศาสนสุภาษิตนี้ ก็คือความเชื่อเชื่อเรื่องความรู้ของท่าน ความรู้ ความเข้าใจความสามารถ นี่แหละ ที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ยังไม่สำเร็จให้สำเร็จได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ท่านต้องยังความรู้ความเข้าใจความสามารถให้เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เรื่องอะไรที่ท่านเกี่ยวข้อง งานอะไรที่ท่าน ได้ ไปจัดไปทำเนี่ย ท่านต้องรู้จริง ต้องเข้าใจจริงและมีความสามารถในงานนั้นนั้นจริง เชื่อมั่นว่าความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับท่าน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะ อืม ฉะนั้น มนุษย์เราถ้ามี ดีอยู่สามดีนะ หนึ่งความรู้ดี สองความสามารถดี สามความประพฤติดีความรู้ดี อ่ารู้ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยนะ ความสามารถดีก็คือสามารถ ทำหน้าที่ในความรู้นั้นๆให้สำเร็จได้นั่นแหละ และความประพฤติดีคือ คุณธรรมของเรานี่แหละสำคัญ คนที่มีคุณธรรม อยู่ในใจเนี่ยจะทำงานได้สำเร็จ มีคนเชื่อมั่นมีคนช่วยเหลือแน่นอน นะฉะนั้น คำว่า พุทธคุณน่ะ ในบทพุทธคุณเก้าวิชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาก็คือความรู้ความสามารถไง จรณะคือความประพฤติข้อปฏิบัติ คุณธรรมของของของแต่ละคนไง เนี่ย ฉะนั้น คนธรรมดายังเป็นผู้รู้ สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ แล้วท่านทั้งหลายก็ ต้องปฏิบัติ มีวิชา จรณะ สัมปันโน นะ ปีใหม่นี้นะแก้ไข ให้มีวิชาจรณะสัมปันโนจึงจะสอดคล้องกับ พระพุทธศาสนสุภาษิตที่สมเด็จพระสังฆราชทรงโปรดเนี่ยประทานมาเนี่ย ศรัทธาสาธุปฏิตาเนี่ย ความเชื่อ ความเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเรา แล้วมีความประพฤติปฏิบัติ งดงามเนี่ย ฉะนั้นปีใหม่นี้ สำเร็จ ปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปด สิบสองเดือนท่านใช้ วิธีดำเนินชีวิตอย่างนี้ อาตมาเชื่อว่าท่านต้อง เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างงดงามแน่นอน นะ ฉะนั้นเอาละท้ายที่สุดนี้นะ ขอ อ้างเอาคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มีความศรัทธาเนี่ยมีความเชื่อในสิ่งนั้นๆเนี่ย จงมารวมมาเป็นพรให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่พึงประสงค์พึงปรารถนา และขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความเจริญงอกงามในธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าก็คือเจริญด้วยสติปัญญานะ มีขันติธรรมกันนะ ความอดทนนี่แหละ ท่านจะครองครองใจครองตนได้อย่างงดงาม และขอให้ทุกท่านมีความมั่นคง ในสุขภาพนะ ร่างกายแข็งแรง เมื่อมีความมั่นคงในเรื่องของสุขภาพแล้วความมั่นคงในชีวิตก็คือมีชีวิตที่ยั่งยืนแล้ว สองอย่างนี้แหละ เป็นความสุขยิ่งใหญ่ของของของมนุษย์เรา ต่อมาก็คือความมั่นคงในหน้าที่การงาน เมื่อมีความมั่นคงในหน้าที่การงานแล้วความมั่นคงด้านการเงินก็เกิดขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายมีความมั่นคงในเรื่องบุญกุศลกันนะเพราะบุญกุศลคือความดี เพราะผลแห่งบุญกุศลคือความดีนั้นจะส่งผลให้ท่าน ข้ามความเจ็บข้ามความจน และไม่มีอันตรายภัยอะไรใดๆเข้ามาก้ำกายในชีวิตของท่าน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหก สิบแปด และตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ